สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยครอบครัวของเรา นะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครอบครัวของเรามีใครกันบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ วันนี้คุณครูมีเพลง ชื่อว่าเพลงครอบครัวของเรานะคะ มาให้เด็กๆฟัง เด็กๆฟังจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปนะคะว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง พร้อมจะฟังกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้ น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้าทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่ เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่ เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ เราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่ เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้าทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉั น มีหลายคน
เด็กๆฟังเพลงจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง อ่ะช่วยกันตอบนะคะครอบครัวของเรามีใครคะมีพ่อ มีแม่ใช่ไหมคะมีตัวเราหรือบางครอบครัวอาจจะมีพี่มีน้องใช่ไหมคะมีพ่อมีแม่มีตัวเรา มีพี่หรือมีน้องใช่ไหมคะอ่ะนอกจากนี้แล้วเรายังมีใครคะเรายังมีปู่มีย่าใช่ไหมคะปู่เป็นใครคะปู่เป็นใครปู่เป็นพ่อของพ่อใช่ไหมคะต่อไปย่าย่าเป็นใครเอ่ยย่าเป็นแม่ของพ่อใช่ไหมคะอ่ะต่อไปปู่ย่าแล้วต่อไปตากับยายตาเป็นใครคะ ตาเป็นพ่อของแม่ใช่ไหมคะตาเป็นพ่อของแม่ส่วนยายก็เป็นแม่ของแม่ใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปลุงกับป้าลุงกับป้าเป็นใครลุงเป็นพี่ชายของพ่อ และลุงก็เป็นพี่ชายของแม่ลุงเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเป็นพี่ชายของพ่อหรือเป็นพี่ชายของแม่เราเรียกว่าลุงต่อไปป้า ป้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะป้าเนี่ยเป็นพี่สาวของพ่อหรือเป็นพี่สาวของแม่ก็ได้เราก็เรียกว่าป้าใช่ไหมคะ เพราะว่าป้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเออเราเรียกว่าป้าอ่าต่อไป อา อาคือใครอาเป็นใครเอ่ยเอ๊ะตอบครูได้ไหมคะอาเป็นใคร อาเป็นน้องของพ่อใช่ไหมคะอาเป็นน้องของพ่อไม่ว่าอาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราจะเรียกว่าอาใช่ไหมคะ ต่อไปน้าน้า น้าเป็นใคร น้าเป็นน้องของแม่เหมือนกันน้าเป็นน้องของแม่ไม่ว่าจะเป็นน้าผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็เรียกว่าน้าใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วว่าในครอบครัวเราเนี่ยมีใครบ้างมีปู่มีย่ามีตามียายมีลุงมีป้า มีอามีน้ามีพ่อมีแม่มีตัวเราใช่ไหมคะมีพี่มีน้องอ่ะทีนี้ เราใช่ไหมเราเราก็รู้แล้วว่าในครอบครัวเราเนี่ยมีใครกันบ้างเราก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีกับสมาชิกในครอบครัวเราใช่ไหมคะเออ ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขช่วยกันอย่างเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้อย่างเช่นอย่างเช่นทำอะไรบ้างช่วยไปทำอะไรคะ ช่วยทำอะไรคะ ช่วยกวาดบ้านได้ไหมอ่าช่วยคุณแม่เช็ดจานก็ได้เวลาคุณแม่ทำอาหารหรือล้างจานเนี่ยเราก็ช่วยคุณแม่เช็ดจานได้ใช่ไหมคะเราช่วยกันทำงานช่วยกันทำงานเด็กๆก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ที่ในที่เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะแล้วครอบครัวเราก็จะมีความสุขนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกับคุณครูนิ่มใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ